คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ FC ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะ มาดูหวยฮานอยนะคะ พิเศษปกติ VIP วันนี้นะคะ สูตรวัดดวงค่ะเพื่อนๆ ต้องฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องต้อมด้วยนะคะ มาดูผลของเมื่อวานกันก่อนเนาะ รอบ พิเศษนะคะ6 6 5นะคะ แล้วก็98เนาะ65เพื่อนๆท่านไหนที่เป็นสายวิ่งรูดเนาะวิ่งเลข รูดนะคะ เลข6เนาะก็จะเข้า65นะคะ ส่วน98ไม่เข้านะคะ ต้องการเลข9แต่ไปไม่ถึง98นะคะ ถึงที่94นะคะ แล้วรอบปกตินะคะเพื่อนๆ483เนาะแล้วก็99นะคะ83ไม่เข้า99ไม่เข้านะคะ รอบ VIP ค่ะ2 3 5แล้วก็43นะคะ35หลุดนะคะ43ก็ไม่เข้าเนาะเพื่อนๆคะเราเข้ารอบเดียวคือรอบพิเศษแล้วก็เข้าแต่เลขรูดนะคะเพื่อนๆเนาะต้องขอโทษขออภัย เพื่อนๆ FC ทุกๆท่านที่ยังรักยังชอบยังตามสูตรวัดดวงนะคะไม่เข้าเนาะไม่เข้ามา2วันแล้วนะคะเพื่อนๆ ต้องขอโทษจริงๆเลยนะคะขออภัยจริงๆเลยเนาะเจาะมากันเลข9นะคะแต่ก็ไม่มี98และ99นะคะ เนาะมาดูกันต่อนะคะเพื่อนๆของวันที่16นะคะถ้าเพื่อนๆท่านไหนดูตัวเลขแล้วยังไม่เป็นที่ถูกใจก็รับชมเพื่อความบันเทิงไปก่อนก็ได้นะคะเพื่อนๆเด่นนะคะจะเป็นเลข6และเลข3นะคะ เลข6ก็จะมี60 61 62 63 68นะคะ เลข3มี30 31 35 38ตัวสุดท้ายก็คือ39นะคะ ส่วนตัวกันนะคะตัวกันจะเป็นเลข7นะคะ มี70 71 73นะคะ74 78เนาะ อย่าลืมซื้อตัวกลับกันด้วยนะคะทุกคน ต้อมจะเน้นให้5ชุดเหมือนเดิมนะคะ มาดูตัวแรกเนาะ6006 6116นะคะ3993 3003และตัวสุดท้ายนะคะ7337นะคะเพื่อนๆวิ่งรูดนะคะ วิ่งเลข6เนาะรูดเลข3นะคะ ต้อมขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆวันนี้รับทรัพย์กระเป๋าตุงกันทั่วหน้าเลยนะคะตั้งแต่ หุ้นตอนเช้าไปจนถึง ลาวและหุ้นรอบดึกเลยนะคะเพื่อนๆเนาะเข้าทุกๆนอยนะคะเพื่อนๆแล้วก็รับทรัพย์ช่วง4 โมงเย็นกันด้วยนะคะยังไงวันนี้ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะบ๊ายบาย